สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของซุปเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่ ที่เข้าไปบริการในตรอกซอกซอย มารู้จักกับรถพุ่มพวงกันค่ะ เสียงนี้เชื่อว่าคนไทยคงคุ้นชินกันมานานกับรถเร่ขายกับข้าว อาหารสด ผลไม้หรือของใช้จิปาถะ ซึ่งเปรียบได้กับตลาดหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดย่อมๆ ที่มาถึงบ้านโดยที่คุณไม่ต้องออกไปตลาดให้ยุ่งยาก ทั้งหมดที่พูดถึงนี้คือสิ่งที่เรียกว่ารถพุ่มพวง จุดเริ่มต้นของรถพุ่มพวงจริงๆมีมานาน แต่คำนี้ได้รับการตั้งชื่อมาอย่างไรไม่ทราบแน่ชัด แต่ด้วยลักษณะของรถไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถมอเตอร์ไซค์ที่มีการนำเอาของสดของแห้งต่างๆ ใส่ถุงและผูกห้อยเอาไว้รวมกันเป็นพวง จึงทำให้ชื่อของรถพุ่มพวงถูกเรียกเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ ลองนึกภาพหมู่บ้านที่ห่างไกลจากตลาด การเดินทางไปแต่ละครั้งไม่คุ้มกับค่ารถค่าน้ำมัน บรรดารถพุ่มพวงเหล่านี้จะขับเข้าไปให้บริการถึงหน้าบ้าน ชนิดที่ว่าแค่เปิดประตูบ้านก็ซื้อของที่มีทุกอย่างในตลาดสดได้เลย ความยอดนิยมของรถพุ่มพวงไม่ใช่แค่ความสะดวกสบายเท่านั้น แต่ยังเหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวขนาดเล็ก ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวมากนัก หรือทำก็ไม่เยอะมาก เพราะสามารถเลือกซื้อสิ่งของทีละเล็กทีละน้อยได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะๆ เหมือนเวลาไปตลาด เช่น วันนี้อยากได้มะนาวสักสองลูก เครื่องทำต้มยำหนึ่งชุด กุ้งสองขีด พริกชี้ฟ้าหนึ่งถุงเล็กๆ แค่นี้ก็สามารถนำมาทำอาหารได้หนึ่งมื้อแบบสบายๆแล้วล่ะค่ะ ด้วยเหตุนี้ทำให้ลูกค้าหลายคนไม่จำเป็นต้องเปลืองเงินซื้อของคราวละมากๆมาเก็บเอาไว้ พอทำทานมื้อเดียวก็เลิก เท่ากับว่าเสียเงินไปเปล่าๆ ของก็เน่าเสียไม่ได้ใช้งาน หลายคนจึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าจากรถพุ่มพวงนั่นเองหากย้อนดูคนที่ทำอาชีพนี้จริงๆ จะเห็นได้ว่าสายการวิ่งของรถพุ่มพวงแต่ละเจ้าจะไม่พยายามวิ่งทับเส้นทางกัน เพราะเหมือนแย่งลูกค้า เท่ากับว่าไม่ได้ประโยชน์ทั้งคู่ หากวิ่งในซอยหรือหมู่บ้านเดียวกัน ก็จะเข้าคนละเวลา เพื่อให้ลูกค้ามีตัวเลือกมากขึ้น ในช่วงเวลาที่เขาต้องการซื้อของไปทำอาหาร หรือซื้อของแห้ง ขนมต่างๆไว้ทาน จุดเด่นอีกอย่างของรถพุ่มพวงก็คือ การที่พ่อค้าแม่ค้าจะได้พบปะกับลูกค้าโดยตรง ทำให้ลูกค้าบางรายสามารถสั่งของที่ตนเองต้องการ ฝากให้กับรถพุ่มพวงช่วยซื้อมาขายให้กับพวกเขาได้เลย ยิ่งในช่วงนี้เกิดวิกฤตการระบาดของไวรัส รถพุ่มพวงจึงกลายเป็นผู้ช่วยเรื่องการทำอาหารอันดับหนึ่งที่ผู้คนให้ความนิยมสูงมาก เนื่องจากไม่ต้องเสี่ยงในการออกไปเดินตลาดสดตลาดนัด หรือบรรดาซุปเปอร์มาร์เก็ต ห้างสรรพสินค้าที่มีผู้คนพลุกพล่าน หากต้องการซื้อของสด ของแห้งอะไรเอาไว้ทำกับข้าวในช่วงอยู่บ้าน ก็ซื้อกับรถพุ่มพวงได้แทบทุกอย่าง วิวัฒนาการของรถพุ่มพวง ไม่ใช่แค่การเป็นรถขายกับข้าว หรือรถขายของสดของแห้งเท่านั้น ในช่วงโรคระบาดที่ทุกๆธุรกิจได้รับผลกระทบ จะเห็นได้ว่ามีบรรดาไฮเปอร์มาร์เก็ตหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตหลายๆแห่ง นำเอาไอเดียเหล่านี้ไปใช้เป็นช่องทางการขายใหม่ให้กับธุรกิจตนเอง เมื่อลูกค้าไม่ออกจากบ้าน ผู้ขายก็จัดการนำเอาสินค้าไปเสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านกันเลย ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอย่างแท้จริง แม้อาชีพการขายกับข้าว ขายของสด ของแห้งและผลไม้สไตล์รถพุ่มพวง คนไทยจะเห็นกันจนชินตา แต่ปฏิเสธไม่ได้หนึ่งเรื่องนั่นก็คือ นี่ยังคงเป็นวิถีชีวิตที่คนไทยชื่นชอบ เพราะได้รับทั้งความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะคนรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ ก็ตอบโจทย์ได้อย่างตรงจุดสุดๆและมั่นใจเหลือเกินที่รถพุ่มพวงจะยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยไปอีกนานแสนนาน เป็นความคลาสสิกที่หาไม่ได้จากประเทศอื่นอย่างแน่นอนค่ะ เราพร้อมที่จะนำเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมาสู่คุณ อย่าลืมรับฟังกันนะคะ